บทที่14บส่ทสวดมหาสมัยสูตรเอวันเมสูตังเอกังธรรมยังภควาสาเกสูวีหาราติกาปีลาวัทัสุม um ิงมาวาเนมหาตาพิข ah ูส ah ังเคนาสาธิปาจามาเตหีพิภูสาธิสาเพเฮวาอาราหเตหิทาสาหิจาโลกาทตุยิเทวตาเยปูเมนาสันน ah ิปติปตาหุนตีภาควันตังทัศนายาภิขุสังคาจา ราทาโคจตุนางสุทาวาสากายิกานังเทวานังเอตาโฮสีอายังโผลภาวาสาเกสุเมยหาลาติกาปิลาวัตุสมิงมหาวันีมหาตาภิกขุสังเขนาัสตาิบาจามาเตหีภิกขุสาเตหีสพัพเพเหวาอาลาหาเตหีทัสสะหีจาโลกาทาตุหีเทวตาเยภูมิเมนาสันติปฏิปตาหุนตต ภาควันตังทัศนายาพีกุสักขจา,ายานุนามายาปีเยนาพวาเตอุปสัสสังกามือยามาอุปสัสสังกามิตวาภาควาโตสันดิเกปันเจกาคาทาปัสสยาติ นาตาโคตาเทวตาเซยยาทาปีนามาภารวาโพลิโซสามาชิตังวาพาหังปาสาเลยยาปาสาลิตังวาพาหังส้ำมีเสยยาเอวามีวาสุธาวาเซสุเทเวสุอตาตาลาฮิตาภาวะตัวปูลาตูปะตูลาหังโซนาตาโคตาเทวัตตาภระวันตัง อาภีวาเทตวเอกามัตาอาทาสุเอกามาตาทิตาโคเอกาเทวตาภระวโตสัตยเกมังค่าทางอาภาสีมาหาสมโยปาวานันสมิมเทวกายยาสามาคตาอาคาตามหาอิมังตามาสามายาคีท่าขิตาเยวะอาภาลาทิตาสังหันตตอาทาโคปาลาเทวตาภระวโตสัตยเกอีมังค่าทางอาภาสีตาลา พิคัโวสมาราทางสุจิตตังอัตโนปูชูกามังคังสุสาลติวานีตานีฮะเอตวาอินทริยานีลาคันติปันติตาติอาตากโคอาปาลาเทวตาพระวะโตสันเกมังคาทางอภาสีเชตวาขีลังเทตวาปาลีคังอินทรีคังโอหังจะมีชาเตจาราติสุทาวิมาราจาภูมาตาสุยธันตาสุสุนาคาเตอาตากโค อาปาราเทพตาภาวะโตสั้นติเกมังคาทางอาปาซีเยเกติพทธทางสรณนังคาตาเซนเตคามีสั้นติอาปายาภูมิงบา,ายามนุสังเทหังเท,งทวกายังปุลูปรีปุเรนสัน้นตีติหาทาโคพระขวาพิครวมันเตซีเยภูมีนาพิเขเวท่าสัสุโลกาทาตูสุเทวตา,าสั้นนิปฏิปตาหุนติตาท่าคตัง ท่านสนายาพีสูงสร้างขาจาเยปีเตพิกเวอาเฮสุงอัตตินาพานอาอรลัตโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมพีพระวันตานางเอตารามาเยวาเทวาทาสันติปฏิปตาอาเฮสุงเซยยาถาปีไม่ห่งเอตาราฮีเยปีเตพิกเวภา,าวิสันติยานาคาตามาธานังอรลัตโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปีพระวตานาง เอตาปาลามายวาเทวตาสันติปฏิปตาภาวิสันติเสยยาธาปีแมห้งเอตาลาอีอาจิคีสามีพิกเวเจวกายานางนามานีกีตีสามีพิกเวเจวกายานางนามานีเทศีสามีพิกเวเทวกายานางนามานีตังสุนาธาซาทุกังมานาสีกาโลธาพาศีสามีตีเอวัมพันเตตี โนเตดิกูวาโตพาโจโซสุภาวาเอตตาทับโมจา สีโลกามานุูกาสามีญาาภูมิมาตาส,สิตาเยสีตาคิริคัมพาลังปายิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสารีนาโลมาหังสาพิสมุโนโธทธตามาสาสุทาวิปัสสนามานาวิลาพินโยปัญจาสัตเตยทวาวานิกาปิลาวัตเวทาโตอมันตยิสาัทาาวาเกศนีลเต เทวกายาทินกันตาเทวิชานาทพิโกเตจะอาตาบามังคโลสุตวะบุษฐาสาสะสานางเตสัพปะตุลาหูยานังอมนุสานาทสานางอาเปเกสะตามาทาคูสะหัสะอาธาสาตาลิงสะตังเอกะสหาสะนางอมนุสานามาทาโซอาเปเกนันตามาทาภูติสาตามภาภูภาภูกันจ่าทรพัง อาพินยายาบวาคิดวานาจารุมาจาโตอมาจจิสัทสวเกสรเนลาเตเทวกายาอาพินกันตาเตวิชานาธาพิกะโวเยโวหังกิติยิสามิคิลาหิหานุภูพาโซตัสสัสหาสวาาคากุมา กาพีลาวัตวายีทีมันโตยี้ตีมันโตวันหน้าวันโตยาสัตสีโนมอท่ามนาอภิกามุงพี่คุณนางสมิติวนางสาสาหะสาให้มาว่าตายาฆ่านานันตวันหนีโนยีทีมันโตยี้ตีมันโตวันหน้าวันโตยาสัตสีโนมอท่ามนาอภิกรมุงพีู่นางสมิติวนางสาถากีลาติสาหะสายาฆ่านานันตวันหนีโนยีทีมันโตยี้ตีมันโตวันหน้าวันโตยาสัตสีโนมอท่ามนาอภิกรมุงพีู่นางสมิติวนาง อีเจเตโซลัสสาหซายาฆ่านานันตวันีโนหีที่มันโตชิติมันโตวันน่ามันโตยาสัสีโนมัวทามานาพิการมุงพิคุนังสมิติวานังเวสามิตาปัญจาสตายาฆ่านันันตวันีโนอีที่มันโตชุติมันโตวันเน่ามันโตยาสัสีโนมัวทามานาพิการมุงพิคุนังสมิติวานัง ุมพิโรราชาอิโกเวปุลาสานีเวสนางพิโยนังสาตตาสหสร้างยัานาปายีรูปาสัติกุมพิโรราชาไิโกโซปะคาสมิติวานังปุรีมันจติทสร้างราชาทาราโทปัสสติคันธามพานังอติปฏิมาห้าราชายาสศิโสปุณตาปิทาสาภาวอินทนานามาห้าภาลายที่มันโตชิติมันโตนาวันโตยาสศิโนโมทามนาพิกามูพิกขุนนงสมิติวานัง ถ้าขี่นั้นจะทิสร้างราชาวีรุนโหตแต่ประสาสตีบุมพันธานางอธิปติมหาราชายาสัสิโซโผลนตาตีตาซาพาโวอินท่านามามหาลายทาที่มันโตชิติมันโตวันนาวันโต,นตย์สัสีโนโมทามานาพิกามุงพิ่คุนางสมิติวนาง ป, bon ram, ปาชิ water, าาไฮไฮไมันจาริสร้างราชาวีรูปโคปาสาสตินาคาคนังอธิปติมาหาลายชายยศศิโสปุนตาปีทัาภาวโยยินทนามามาหะภาลายที่มันโตที่ติมันโตวันละวันโตยศสิโนโมท่ามานาที่กามุกพิคุณนังสมิติมานังโหตาลจาริสร้างราชาปูเวโลตาปาสาสติยาคานังอธิปติมาหะลายชายยศศิโสปุนตาปีทัศาพาวโยยินทนามามาหะภาลายที่มันโตที่ติมันโตวันนะวันโตยศสิโน โมหะมานาพี่กาม,มูพี่ขุนัางสมิติวนังโพรีมาติสร้างท่าตาลาโทไทคิเนนาวิลุนหะโกปาชีมีนาวิลูปะโคกูเวโลบูตาลังทีสร้างจัตตารลเตมาหารา,าชามาตาจาตุโลธีสร้างันทัลามานาหาทาสูว,วานีกะปีลาวัตเวเตสร้างมายามีโนทาซาคูวันจานิกะสทธามายาโคเวนโทเวนโทพี่ผู้จาวิภูโต สาหาจันทาโนกามาเสโทจากินโนมันโุนิมันโุจัปานาโทโอปามันโยจาเทวาสุโตจามาตาลีกิตาเซโนจาคันทาโพนา,านโรลาโชสาโนสโพอ,อาภู วันจาสีโคเจวติมพาลุียาวัชชาสาเอเตจันเยจาราชาโนคันทาพาสาลาชูพีโมทมานาพิกามุนพิคุนังสมิติวนังอาทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสาหัตัญจกากรรมพราสาตาลาอาคูปายาคาสหายาติพีมยามูนาทาตาราทาจาอาคูนาคายาสสาีนโนเอลาวานูมหาดาโคโซปะาคาสมิติวนัง เยนาคาลาเชจหสหาลาติท ah ah, eh, e, ah ิพาจิชะกปัจิวิจูทาจากคูเอหายาสาเตมานามาชาปัตตาจุตลาสุปันนาอิตเตสานามังอภยันตาธานาคาลาชานามาสีสุปันนาโตเคมามกาสีุูโทสันหยวัจ hi อุปาวายันตานาคาสุปันนาสังนังมัแขงสูพูทางชิตาวาชิลาทีนาสมุทางสุลาชิตาพาตโล วาสาวาเซเ,เตียทิมันโตยัสสสินกาลากัญชามหาหัสสมาสุลาตานาเวคาซาวเวปจิติสุจิติจารปาหาลาโทนามุติสาหาสัสตันจาลิปุตานังสะเพเวโลจานามากาสานาหิตาวาภาลินเส้นนังพาหูมาธรมุปาคามงุงสามายโยธานีพาตาเตพิขุนัสมิติวนางตาโปจเตวาปทวีจเตโชวาโยตธา,าขมุงวัลนาวัลนา,าเทวาโซโมจายาซาสหะา เมตาการนาคยิกาคูเทวยา,ทา,ย,ททา,ายาสิโนทเสเซตเถทัสธากายาสเพนันตวันนิโนอที่มันโตทิ่เติมันโตว,วันนาวันโตยัสติโนโมทามานาพิกัม,ม,มุพิคูนังสมิติวนังเวนทูจเทวะสาหารีจอา,าสามาจา ตุเวยามาจันทาสุวานิสาเทวาจันทามาภูภูรงกิตาสุริยสุวานิสาเทวาสุริยามาคูภูรกิตาหน้าขาตานีภูรงกิตาวาภูมันทาวราหากาวาสุนังวาสาวโฮเซโทสาภโตปัตคาปุรินทัโททัศเศเษทธากายาสเพนนานตาวันนีโนยิทิมัโตทิติมันโตวนามันโตยัสสินโนมัวถามานาพิกามูพิกุณนังสมิติวนางอาทพูสหภูเทวาชาลามังกีสิคาอารีวาอารีเถกา โลชาวูมาภูพาธิพาสีโนโวรินาสหาหธรรมาจาราจุตาจาหาเนจกาสุรเรลาจุลลาคูอาคูวาสาวสีโนทาเซเตทัสทา,สากายาสเพนันันตวันีโน้นอยที่มันโตที่ติมันโตว,วันหน้าวันโตยสะสีโนโมทามานาพีกับมุงพีขูนังสมิติวานัง <c oughs> S.> สัมมนาม, ates, มาหาสัมมนามืนุสรัมเมื่นุสุตมากีธาปุตสิกาคูอาคูมะโนปงปุสิกาทัาคูหาลโยเทวาเยจะหฮโลเทวาสีโนปาลคามาห้าภาลคาอาคูเทวายาสัสีโนทัสเซเตทัสทักกายาสัพนานันตาวันิโนยิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยาสัสีโนมุทธมนาอาพิกรรมุภิกุนางสมิติวนางสุกาตะลุมห้าลุนาคูเวคานาสาสาหโอทาตาคาปามุคาคูเทวาวิจักขนา สาธามาตาฮาลาขาชามิสากาจายาสสาิโนท่านายังอาคาปชุนโนโยติซาอภาีวสติทาเซเตทาสะทากายาสาเพเนน,นต่อวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตนันงมันโตยาสสาิโนมัวเทมานาพิกำมุติขุนังสมิติวน,นังแค่มียาตุจายามากะทกาจายาสสิโนสามพีตากาลามาเสโทโชตินามาจาหาสาวานิมาลาติโนอาคูอาทาคูปารามิตาทาเซเต คาถากายาสเพเพนันตะวนีโนที่มันโตที่ติมันโตวันนั้มันโต,ววนตยาสติโนมัวท่มานาพิกามุพิกุนังสมิติวานังสาเทเตเทวานิกายาสเพเพนันตันนีโนนามันวเยนาอาคารชุมเยจันเยสิาสาสหปาบุธาชาติมังคีลังโอคาตินามานาสาวังทาเคมโมขาตาลังนาคัง จันทาวังอาสิจาติตังสุพามาปาลามาโตจารุตตายิติมาโตสหัสนากุมาโลติโสจาโซปะคาสมิติวนังสหัสภามโลกานังมหาพามากิติทัติอุปปันโนยิติมโตพิสมากายโยยะสิโสทาเสถัยสลาคูปัญเจกาวสวติโนเตสัจามาชาโตอาคาฮาิโตภริวาริโตเจจาสาเพอาพิงกันเตสินเทเทเวสภามาเกมาลาเสนาภิกกรมีป สร้างการหาซากมันดียัง เอทากันหาทาปันทาทาลาเกนาปันนาทุโวสมาตาปะริวาเลธามาโวมุจิธาโกจินังอิติธาธาหานเสนโนกานหาเสนังอาเปสะยิปานีนาตาลามหันจาสรางตวานาเกลาวังยาธาปามุสากุมิโคทานายันโตชาววิสุโฐตถาโสปจุทาวติสักุโทอาสายังวาเสตัญจารสพังวิญญาญาวเววิววลัญจักขุมาตาโตอามาตยิสัทธาสาวกีเสนีละเตมาล เสนาอาภกันตาเทวิสานาทาริโวเตตาอาตาปะมงลุงตุตะวาพุทธาสสะสานังวีตาราเคอิปะกามุงเนสังโรลปิชายุงสะเพวิชิตาสังขามาพยาติตายาสสิโนโมทันติสาหาภูเตหิสวากาเตสเนสุตาเตบทที่สิบห้ามงคลจักรวันใหญ่สีรีธิตเตมาติเตชโยญา ชายาสีที่มาหีที่มหาคูนาปาริมิตาบุญญาที่กาลาสาสาพันตาลายานิวารนาสามาธาสาภวโตนาโตสามาสัมพุทธสสะท้าวถึงสามาห้าปุริสาละคณานุภาเวนาหาสีตยานุพยัญชนะนุภาเวนาอาตูตาลาสาตามังคลานุภาเวนาชาพันนาลังศิยานุภาเวนาเกตุมาลานุภาเวนาทาสาปารามีตานุภาเวนาท่าสาอุ ปาลามีตานุภาเวนะทัาสาปาลามาธาปาลามีตานุภาเวนะซีลาสมาธิป <isy Purd arian Inaudible> ัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสัางขานุภาเวนะเตสานุภาเวนะอินทานุภาเวนะภาลานุภาเวนะเยยยาธรรมานุภาเวนะจตุระซีสาหัสธรรมมากขันธานุภาเวนะเนาว่าโลกุตาลาธรรมานุภาเวนะผาทางกิง กังมังคา,านุภาเวนณาอาทาสามาปฏิยานุภาเวนาชาปวิญญาณุภาเวนาจัตุสัจจายานุภาเวนณาท่าสภารายานุภาวนาสัพพายุตายานุภาเวนาเมตตาคุณนามุทิตาเบคานุภาเวนาสัพพะฤตานุภาเวีณาราตานาตายาสารานุภาเวนาตุยหังสัพพโล คาโสโกปัทาวะทุขาโทมานาสุปายาสวินาสันโตสาภานตาลายาปิวินาสันตุสาพัสังปปาตุยหังสัมมิสันโตธีขายุตาตุยหังโหตุสาตาวาชัสเชเวนาสัมภิโกโหตุสาปคาอาคาสาพา วานาปูมังคามาหาสามุทาอาลากากาเทวตาสตาตุมเฮอนุรักขันตัภพระวัดตูสัพมางคลังลาขันตุศภาเทวตาสาพพาพู้านุภาเวนะสัตถาสุทีพระวันตุเตพระวัดตูสภพมาณคลังลากขันตุศภาเทวตาสาพพาตามานุภาเวนะสัตถาสุทีพระวันตูเตพระวัดตูศภพมางคลังลาขันตูสภพเทวตาสาพพาต่งฆานุภาเวนะสัทถาสุทีพระวันตุเตหน้าขาแต่ย่าขา ภูตานางปาปากฐานิวาลนาปริตาสั้นภาาวนาหันตวาเตสังอุปันธเวหน้าขาทายะขาภูตานางปาปาคฐานิวาลนาปริตาสั้นภาาวนาหันตวาเตสังอุปันธเวหน้าขาตายะขาภูตานางปาปาคฐานิวาลนาปริตาสันภาาวนาหันตวาเตสั้งอุปันธเวบทที่สิบหกพัเถกนาตักขาถา อาตีตังนาน่าวาคาเมยานาปฏิกังเข่งนากตาังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่มงวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาทาตีตามไปหินั้นตัง อาปรมันจะอานาคตางังสิ่งได้ล่วงไปแล้วสิ่งนั้นอันเป็นแล้วปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงเป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถะตถาวิปสัสสตอาสร้างหีรังสร้างปุปปังตังวิทามนุภูหหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงียนไม่ค่อนแค่ในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญทรรมใน,น่งเนืองให้ปูกป่งเธออาเชวะกิจามาตาปางโกสัญญามรณงสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละไทยเราจะรู้ความตายในวันพุ่ง นาหิโนสรางขาลาเตนามาหาเซเนนามาจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับมตจุราาผู้มีเสน่ห์ใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังมิหาลิมาตาตีอาโอลาตามาตาอิตังเวพาเทตาโลโตติสันโตอาจีคาเตมุมีเตพาะมนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้ปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียรข้านข้างกางกวันและการคืนนั้นแลย แลว่าผู้มีลาตีหนึ่งเจริญด้วยประการชานิแลบทที่สิบเอภพินหาปัญจเวคณาปะทา ชาลาธรรมูมะหิธรรมหิชลังอนนาติโตตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพลความแก่ไปไม่ได้พญาที่ธรมูมะหิพยาที่ธรรมะหิพยาทิงอนนาติโตตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณ้นาธรรมูมะหิมรณนาธรรมะหิมรณังอนเนติโตตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพลความตายไปไม่ได้สาเพหิเมียหิ มานาเปหินานาภาโมวินาภาโมเราจะเล่าเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พักจากของละของเจริญใจทั้งสิ้นไปกัมมาสาโไมหิกัมหีกรรมะทายาโทยาธากรมมาโยนีกรรมวะปันดุกรมมาปฏิสวนณโนนาเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้มีกรรมเป็นเด่นเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกัลิสามีกายานังวาปะปะกังวาตาสั่งทายา โทธาปาวิสามีเราจะทําประมาณได้ไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสือไปเอวังอามเฮหิอัพินฮาบัญชจเวคิตพังเราทั้งรลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันคืน